มา เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ยกสุดท้ายทำได้ทำลูก
เลือกเอาเออ
ออกอาวุธให้น้อยๆต้องตามต้องตาม
เลือกเอาเออเอ อเออ
ออกอาวุธเลี่ยงตามลูก
เอ อยา
ทีบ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 
ทีบทีบทีบ
เออพอพอพอแล้ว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 
เอ อ เตะเตะเตะ
เออดีดีโยกเอาโยกเอาเออ
เตะเตะเตะ เตะเตะ
เออดีดีดี เออดีกันสูงกันสูงเออ กันสูงกันสูง ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกคู่เอา
ไม่ต้องออกแล้ว
คู่เอาคู่เอาคู่เอา
เออ เออ
เยี่ยม
เออ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกเออ
เออเอออย่าเล่นหลายนะ อย่าอย่าอย่าเล่น โยกโยกไป
ทีบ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 เอา
โยก
เออเออ
เอ้ยโยกไปโอ้
ไม่ต้องออกแล้วเออพอพอพอ
เอ้ยอย่าเออ เออเออ เตะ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 เอา
พอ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  พอแล้ว
เออ
ทีบทีบทีบ
ทีบเออทีบเออ
พอพอ พอพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
โยก
พอ
โยกพอแล้ว
พอพอ พอ
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว เฮ้ยพอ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  ยกเอาพอพอพอ พอแล้ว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 พอพอ พอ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  พอ
โอ้
พอแล้ว พอแล้ว
หมดยกสุดท้ายโอ้โห แม่คู่นี้ สูสีดูดีครับ
เอาชนะสองยกแล้วมวยขาดแล้ว
ฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการ คู่ต่อไปก็เตรียมนะครับ คู่นี้ออกทางด้าน น้ำเงินครับ
ไม่ไปปล่อยเขาเที่ยแล้ว
โอโม่